สวัสดีครับ มื้อนี้เอาเทคนิคการเช็คโซ่ เช็คสเตอร์ ว่ามันสมควรเปลี่ยนบ่ โซ่เบิดสภาพไป บางคนว่าสเตอร์เบิด คือสเตอร์เบิดดูแท้ จักหน่อยก็เบิด จักหน่อยก็เบิด แต่ว่าเปลี่ยนแต่สเตอร์ บ่เปลี่ยนโซ่จักเทื่อ โซ่มันเลยกินครับ ก็เลยเอาเทคนิคมาฝาก อันนี้แหลมเบิดแล้ว วิธีเช็คครับ เอาโซ่เก่ามาคล้อง คล้องแล้วดึงไว้แน่นแบบนี้ครับ ให้มันเข้า ให้มันเข้าเบิด มันสิบ่เข้าดอกครับ คันโซ่เก่า โซ่เก่าโซ่จะยืดแล้ว วิธีเช็ค ดึงครับ ดึง เนี่ย เข้าฮูบ่แล้วดึง คันดึงแล้วขยับได้ ดึงขึ้นแบบนี้นี่ คือโซ่เบิดสภาพครับ เปลี่ยนโซ่นำ เนี่ย สเตอร์จั่งอยู่ได้โดน คือจั่งของใหม่นี่ครับ เปลี่ยนแล้ว ของใหม่เปลี่ยนแล้ว นี่ครับ ถ้าโซ่มันดี โซ่มันแน่น ยังบ่ยืด ดึงบ่ออกเลยครับ แน่นติ๊กเนี่ย ดึงบ่ออก บ่ขยับ นี่คือโซ่ที่ใช้ได้ครับ โซ่ยังบ่ยืดปานใด ถ้ามันยืดแล้วก็จะเป็นทรงนี้แหละครับ ก็ยังบอกตอนแรก เนี่ย มันจะดึงแล้วยืดแบบนี้ ครับ ลองเอาเทคนิคไปใช้เบิ่งครับ ทางที่ดีคือ เปลี่ยนเบิดทั้งสเตอร์หน้า สเตอร์หลังครับ ทั้งโซ่ มันจะได้ใช้ยาวๆ โดนๆ ครับ บ่ต้องเปลี่ยนดู ขอบคุณครับ